นะครับ
เดี๋ยวขอลงคลิปแป๊บนึง
ขอบคุณครับวันที่ดูแลครับนะครับน้องป้าน้องเบลล่านะครับผมต่อไปทำมาได้เลยนะครับผม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอก โอ้ยข้อยก็เปิดมาก็
ใช้ระบบเช็คตลอดนะคะ
เปิดหน้าจอมืดๆขึ้นมาเห็นรูปผู้สาวเนาะ
ตั้มกกอกนะคะค่ะ
ห่วยแม่นผู้ใดวะคือบ่แม่นข่อย
กดไลค์ให้ด้วยจ้าสาวป้านนะคะ คุณชานะคะสวัสดีนะคะ
พี่โพลี่ต้องร้องเพลงนั้น
คุณโอ๊ตนะคะ
ต้องร้องเพลงนั้น
เพลงไหน
กดสาวปานแล้วเด้อนะคะ
หัวพีด้วยนะหัวพีด้วยนะ
ผัวข่อยเด้อผัวข่อยเด้อ เนี่
พูดเสร็จนั่งสวดมนต์ตรงนี้ได้เลยเนาะจ้ะ
ยบอกว่าเอาผัวไปเผาเอาผัวไปเผาเลย
แกจะนั่งสวดมนต์หลายวันแล้วแต่ว่าแกก็ได้นั่ง
ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี
ไม่หารูปมา
สวัสดีนะครับ
นะคะทุกท่าน
ใส่มาล่ะ
สวัสดีเอฟ
นะคะ
มาใส่รูปอัน
ครับผมต่อไปเข้ามานะครับผมน้องเบลล่าน้องปานะครับต่อไปเข้ามา
ที่เอ็ดเป็นเนี่ยเนาะ สลับโปรไฟล์
เดี๋ยวล้าง
รูป
กันได้เลย
ตรงนี้
อันนี้แม้รูป
ครับผม
เด้อ FC อาจจะได้เห็นหลายเรื่องเลย
เขาเรียกรูปอะไรนะ
โปรไฟล์เนี่ย
เออรูปหน้าปกโทรศัพท์เนี่ยแหมพี่น้อง
น้องแอนต้องซื้อไมค์เวลานั่งไกลๆจะได้พูดกับ FC
เฮ็ดสวด อวดหลูดอยู่แหม
ต่อไปเข้ามาได้เลยนะครับต่อไปเข้ามาได้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ถ้าถูกลอตเตอรี่งวดนี้ค่อยซื้อเลยเด้
ไปขายของก่อนนะคะ
เพราะว่ามัน 6,000เด้
สวัสดีน้องปาสวัสดีน้องเบลล่ากันนะครับต่อไปเข้ามาได้เลยครับผมสวัสดี
ชาญนะคะ
5,000 6,000 เลยพี่น้อง
FC
600ว่าแม่นบอก
อุ้ย
ค่อยซื้อมา 600 3 วัน
บ่แม่นไม่เหมือนกับตั้งเด้
บอก อ๋อ
พี่ตายจริงๆเมื่อกี้นี่นะเปิดมานะเห็นเลย
9,000 กว่าบาท 9,000 กว่าบาท
ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ
9,900
9,900โอ้พี่น้องเอ้ยถูกงวดนี้เลย
แต่6,000ยังไม่ไหวพี่สาวเลย9,000
อืม
เข้ามากดไลค์สาปานเจ้าตัวเล็กเกิดเดือนไหนคะลืมแล้ว ตุลาค่ะตุลานะคะเกิดเดือนตุลานะคะ
ขอบคุณครับที่ให้มาดูแลช่องนะครับ
ตัวเล็กเกิดตุลานะคะ ค่ะคุณพอลลี่กดให้คุณพอลลี่แล้วจ้าขอบคุณค่ะนะคะกดให้เลยนะคะกดให้ช่างตั้มด้วยกดให้คุณพอลลี่ด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ พอลลี่ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
FC ก็สั่งซื้อเสีย
ช่วงนี้
ทำไม
โทรศัพท์มันพังไอทีมันช้ารายเดือน
ว้ายจะคือเป็นจะเสียบแท้
งดังแล้วบ่ต้องก็ได้อ๋อจ้ะจ้ะ
มาแม่
จะดูพอลลี่กินมะขาม
โอเคโอเค จ้ะ
คอยเลยว่าเรามัวแต่จมผัวที่ไหนได้กินมะขามพร้อม
ข้าไหนเห็น
เศรษฐกิจยิ่งลำบากอยู่ด้วยเนาะ
นี่ตำมะขามน้อยนะคะ
FC เนาะ จะลงทุนอะไรก็ต้องคิดก่อนพี่น้อง
จ้างอีหยังใน จ้างอีหยังในการ์ตูนการ์ตูน
เพราะว่า
มีแต่แนวกิน
มีแต่ของกินมัน นี่
ตามมะขามนะคะ
PSEONE นะคะสวัสดีจ้า
ตำมะขามหวาน
แนวมันสวง
สวัสดีน้องเบลล่าสวัสดีน้องปานะครับต่อไปเข้ามากันได้เลยครับผมสวัสดี
เอากล้องมาตั้งตรงนี้อาจจะไม่เห็นแอน
มือปืนกันด้วยครับผมเข้ามากันนะครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ เหลืออีก600ครับจ้าจ้า
อร่อย
บอกให้ไปกดให้แม่โจ้ตอนขึ้นไลฟ์อยู่
เอาไปให้อัน
กดให้9 คนเองนะคะ
ผู้ไทยเฮ็ดงานกินก่อนเด้อ
เอาไปเลย สมบูรณ์กินไป
เขาฝากมาให้ผู้เฮ็ดงานเด้คนบ่เฮ็ดงานกินก่อน
ไหนมันคืออย่าง
ตามมาหามา ลงมา
ตอนนี้กำลัง
เติมเข้ามานะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีพี่ปืนของ
ตำมะขามกันอยู่นะ
ใส่อย่างนี้ใส่สตรอเบอรี่
พี่นำเลเต้กันด้วยครับผม ต่อไปทำมากันได้เลยครับ
ได้กินบ่
กดได้แล้วนะคะจ้าขอบคุณมากค่ะ
กินไหม
หนูนาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครูให้ติดต่อกลับด่วน หนูนาโอ้โน่ค่ะว่าได้อยู่ค่ะ
น้องเบลล่าสวัสดีน้องปานะครับ
พีซีออกไปแล้ว
เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับผม
ต่อมาเมื่อกี้นี่ไง
เออ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามากันนะครับผมต่อไปเข้ามากันได้เลยครับ สวัสดีคุณเซนชื่อนะกันด้วยครับผมขอบคุณรับเราคนกันด้วยครับ
เจแอนอ่านว่าเดอะวันเกมจ้ะเจแอนอ๋อจ้ะ พี่สมบูรณ์สวัสดีจ้าพี่สมบูรณ์
ต่อไปเข้ามานะครับน้องป้าน้องเบลล่าต่อไปกันเข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์ต่อไปกันเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณ FC นะครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณ channel ด้วยนะคะ ส่งเงินแก่ออกซะ
ไม่รู้อะไรมาไม่รู้อะไรมาทางนู้น
คอยละขั้นแขวเนาะ
จาดิกันนะโอ้ ย บอกก็เอาเบอร์ที่นั่น
ใส่เคิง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 อันใส่ครึ่งครึ่งกลางๆนะแม่ กระเทินอะไรกระแทะแก่ออกซะเนาะ
สวัสดีจ้าสาวเล็กน้องแอนไปเก็บลำไยกลับมาแล้วเหรอจ้ากลับมาแล้วจ้า
มันสิว่าไม่ยุ่งหยังหยังน้ำมันสิว่าเลยเนาะ
มีจ้ะ พี่เอ็น
ข่อยพาไปกิน พา FC ข่อยไปกินนั่น
พี่เอ็นยู สนุกกันนะจ้าพี่สาวเล็กสวัสดีจ้า
ตำมะขามดีกว่า
ทักทายค่ะจ้าพี่สาวเล็ก
เหลืองย้อนนั้นสร้างใส่กางเกงสี่ล่ะเสื้อบอ <laughs> สาวปานตื่นเหลืองแล้ว
มา
<laughs> คุณพัชรีนะคะ พี่ตั้มก็ใส่แนวนี้เด้
คุณดอกไม้นะคะ สวัสดีนะคะค่ะ คุณแก้มบุ๋มสวัสดีค่ะ
เฮ็ดงานเด้อน้องโอ้ไม่ใช่
คุณแม่หมอ 2,000 ไลค์กดไลค์ให้แล้วนะจ๊ะขอบคุณ
เฮ็ดงานเด้อพี่เฮ็ดงานเด้อพี่
โอ้ยเหยียบถ้วย
นะคะ ค่ะ
พี่ปาริชัดสวัสดี
อันตักมา
ทำมา
ค่ะคุณ
เป็นกำลัง
นะครับ
แอน
ใจให้
ผม
เหยียบถ้วย
จ้าขอบคุณ
นะคะแอด
ตักมา
มากค่ะ
สาวปานสู้ๆนะคะขอบคุณนะคะเหลืออีก 600 นะคะ
สวัสดี FC ครับทุกคนนะครับสวัสดี น้องเบลล่าสวัสดีน้องปานะครับสวัสดี
จะถึง 500นะคะอีก 500
มือปืนของพี่ประ
ป้าแอดสวัสดี
ท่านนะคะ
ดำลาเต้ด้วยครับ
ค่ะ
ช่วยกันดันนะคะเข้ามากดไลค์ให้สาวปานกกอกด้วยนะคะ
ต่อไปเข้ามาได้เลยครับกดทำมา ดังนั้นนะครับผมต่อไปเข้ามาได้เลยครับผมขอบคุณ FC ของ
ไปก็ไปหาไม้จิ้มฟันมาให้ช่างตั้มนะคะ
น้องปาน้องเบลล่ากันด้วยนะครับขอบคุณที่เข้า
ไปหาไม้
วัน
มา
จิ้
พุธสีเขียวจ้ะ
ดูแลชมนะครับผม
มฟันมาให้ช่างตั้ม
วันพุธสีเขียวเด้อสดใส
ซื้อน้ำให้ช่างตั้มกินนะคะ
เขาเรียกว่า เรียกสัก
ขอบคุณที่ให้มาตอบกันนะครับ
สวัสดีตอนบ่ายค่ะเป็นกำลังใจตั้งแต่ไปเก็บลำไยจ้ะโอ้ขอบคุณมากพี่เรนูหนูขึ้นต้นลำไย
สวัสดีตอนบ่ายนะครับน้องเบลล่าน้องปานะครับผม เข้ามากดไลค์กันนะครับ
เด็กแนวใส่แบบนี้แหละพอลลี่เขาว่างี้
ชอบฟังธรรมะน้องแอนจังเลยจ้าขอบคุณมากค่ะป้าแอนขอบคุณค่ะ
แนวไหนดอกแบบนี้นะคะ
แน่นอน
จ้า
พุ่น ตดตดโลดช่างตั้ม
สวัสดีมานะครับสวัสดีมือปืนกันนะครับสวัสดี
นะคะกดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
พี่ดำลาเต้ด้วยครับ
ช่องนี้นะคะ
สวัสดีพี่ดำลาเต้กันด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะช่างตั้มพี่พอลลี่แวะมากดไลค์ให้กำลังใจจ้าขอบคุณนะคะ
มากันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดี FC ครับนะครับผม
เป็นแต่แซบหลายนะคะแซบอีหลีนะคะ
ตามมะขามใส่สตรอเบอรี่
ขอบคุณนะคะ พี่ตุ้ยนะคะ คุณมนนะคะ คุณอุ้ยอ้ายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ครับทุกคนครับ ทำมากันได้เลยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมมานะครับผม
เขียวเหนียวซับจะแอนอ๋อเขียวเหนียวซับ
ปุ่น ลำไยยังไม่หมด
เหนียวเหนียว
จะมากินเด้อมากินเลยค่ะมากินเลยนะคะ
เหนียว ไม่ใช่เหนียว
ไม่ใช่เหนียว
ค่ะ
เหนียวเหนียวเหนียว
เหนียว
เหนียวเหนียว
ตำสตรอเบอรี่ใส่ใบมะขาม
พี่เอ็น
นี่นะคะ
โอ้ยเนื้อกับแตกเลย
กระเบื้องกับสีเขียวด้วยพี่น้องลายสีเขียวด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะที่ทักทายกันเข้ามานะคะขอบคุณนะคะ ค่ะ
ตัวน้าเทลำไยบอ
แล้วเห็นแล้วขอบคุณครับ
เออวางไว้ตรงนั้นแหละ
ผมเมื่อกี้ที่พี่เรียกอะผมอยู่บ้านพี่เมเดย์
พี่สาวปานบอกแบ่งไปให้เจ้า
ก็เหลืออยู่ทุนนะ
ขอบคุณครับ
เหลือ
สวยค่ะน่ารักเข้ามากดให้เปลี่ยนช่วยลุงตลอดจ้ะ
แล้วพอกินพอกันพอกินมาเดี๋ยววันใหม่เข้าไปเอาอีก
อันนี้พี่ตั้มทำช่วยจ้ะ พี่แอนวันนี้ทำอะไรคะ ปูกระเบื้องจ้ะ ฐานพระพรหม พี่แอนไม่อื่นสีส้มเลยจ้ะเขียวมรกต เขียวก็ต่างหากเลย ใส่เขียวแข่งไทยมันนอกเหรอจ้ะอ๋อไม่ได้แข่งค่ะใส่มานานแล้ว ตั้งแต่ FC ให้เสื้อก็ใส่มานานแล้วนะ
ขอจะไปหาซื้อ
เหนียวซับค่ะสะกดแบบนี้ค่ะอ๋อเหนียวซับ
ฐานพระพรหม
เสื้อตามวันตามสีวันนี่น่ะ
จ้ะ อืม มีก็ใส่บ่มีก็มาต้องใส่ค่ะจะได้ซีเรียสค่ะ
วันนี้วันพุธเนาะ
วันพุธ
ใส่สีเขียวเนาะ
จ้ะ
สีเขียวเหนียวซับ
เหนียวเหนียว
อ๋อเหนียวซับใช่ไหมไม่ใช่เหนียวนะ เหนียวนะ ไม่ใช่เหนียวซับนะ
เหนียวเหนียวไม่ใช่เหนียว
ยายฮันนี่ไปไหน
หนอไม่ว่าเหนียวซับ
อ๋อไม่ทราบค่ะ ยังบ่เห็นค่ะ เดี๋ยวให้เบิ้งเด้อ เดี๋ยว เบิ้งหน้าหนูเสร็จแล้วก็ไปเบิ้งนู่น นี่ปูเสร็จแถวหนึ่งแล้วนะคะ นี่จ้ะ
ยืมใส่แน่สวยกับเศษแน่
สร้อยที่ไหน
อะไรคะที่แขวนคอน่ะเขาเรียกอะไร
อันนี้มันเป็นสร้อยพระพญานาค
ยังมีงานอยู่มองงานเลยเนอะ
ฮะ
ยังมีงานอยู่มองงานเลยเนอะ
อยากยืมอะไรยืมผัวสิ
ก็ให้แตกหรอก
เออก็นั่นแหละ พี่ตั้มเมียแล้วนี่เมีย ไม่เมียยืมเด้อของงานเด้
โอ้ส่งกระขาดพี่น้องเอ้ยรถกระห้างกางเกงกระยังขาดท
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วส่งกับข้าว
โตมันบ่ขาดมันก็บ่ใส่พี่น้องเอ้ย
แอนเลิฟเลิฟอาจารย์เจ้ามาแล้วนะ
ำบอโดดลงมาขีดฟากรถลงเห็นกำแพงนั้น
อุ้ยพี่ตั้ม
ฮะ
ขาดยิ่งกว่านั้น
เอาจริงนะ
ไอ้
ป้
น่ะ
ก็ได้ตัวนี่
าดูเปิด
มันใส่
ติดเรื่องแล้ว
ว้ายจังได๋มาถามก็เปิดให้เบิ่ง
พี่ตั้มน่ะไม่ติดหรอกมันใส่กางเกงในชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่บ็อกเซอร์อีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ FC เอ้ยดูพี่ตั้ม
สองชั้นนี่ข้างในเลย
กางเกงขาดเป้า
สามครั้ง
ป้าพี่น้องค่อยกับเพิ่งเห็นนี่พี่น้องเอ้ย
ใส่สามชั้นเลยนะคะ
เสียงเราะเนี่ย
ค่ะ
อย่าหวังว่าจะได้เห็นของสั่งๆง่ายๆเด้อ
ลุงป้ากลับมาหรือยังยังไม่กลับนะคะ
โอ
คุณก้บนะคะสวัสดีค่ะสาวปานคุณสมพลกดไลค์ให้แล้วค่ะคุณสม
พี่บัวสมสวัสดีกดไลค์ให้จากประเทศญี่ปุ่นจ้ะ
เจตนะคะ
ขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะสาวปานนะคะป้าแอดนะคะ
ทั้งหลายเขาใส่แต่บ็อกเซอร์บ่สั่งกางเกงในเนาะ
กดไลค์ให้แล้วจ้าคุณ
ใส่ทั้งสองเลย
AABB นะคะสวัสดีนะคะสาวปานมีรำวันไหนนะคะ
พอรีอ่ะ ปู่เรียก
กลับมาเข้า
ปู่
อุ้ยยัง
มานะครับผม
เรียก
ไม่รู้เลยนะคะ
สวัสดี
สวัสดี
ปู่
ค่ะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ น่าจะเป็นวันที่ 17 นะคะ
มุนีปู่มหามุนี
กินตำมะขามค่ะปู่
17 นะคะ แต่เห็นมีข่าวมา
ปู่สวัสดีจ้า
สวัสดี
แว่วๆน่าจะ
น้องเบลล่าสวัสดี
ปู่
วันที่เท่า
FC ให้
คุณพอลลี่
ไหร่เดี๋ยวแม่
นะครับผม
เรียกกินมะขามค่ะ
ผู้ใหญ่อีกยังไม่ได้ไปถามเลยนะคะ
ตำ
ตำสตรอเบอ
น้องปานน่ารัก
มะขาม
รี่
ไปงานวันเกิดนาแต่ด้วยก้าวต่อไปนะคะ สู้ๆนะคะขอบคุณนะคะ
ที่จริงมีคนตำมาให้ช่างแต่ว่า
สวัสดีค่ะน้องตาลเข้ามา
สวัสดี
ช่างไม่
กดไลค์ให้
นะครับ
ทาน
แล้วจ้าจาก
ผมสวัสดีน้องปาสวัสดี
พอลี่เลยทานแทน
ออสเตรเลียนะคะ
น้องเบลล่านะครับกลับมาทำงาน
ขอบคุณนะคะ
ทำอะไร
ได้เลยครับผม
เขาว่าลุงมีข่าวดีเรื่องคดี
อ๋อ ปูกระเบื้องจ้ะ
อ๋อ
เอ๋ปู่หัวเราะด้วยเนาะ
จ้าจ้าจ้านะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะนะคะ
ปูกระเบื้องฐานพระพรหมค่ะปู่
สวัสดีมือปืน
ปี
ตอนนี้
กันด้วย
ที่แล้ว
ช่าง
ครับผม
ของเล่น
ตั้มกำลังปูอยู่
มานะครับ
ปีนี้เป็นอะไรของพี่
อ๋อจันจะบอกระบาย
ที่ชอบของน้องที่ชอบนะคะ
นะคะสวัสดีจ้าปู
ค่ะ สวัสดีค่ะยามแรงนะคะ ค่ะปีที่แล้วได้ของเล่นนะคะคุณน้อยชมพู่นะคะ
แห้งหรือเปล่านี่
ไม่ทุน
ตัวเด็กก็เดินไปเดินมานะคะ
เร็ว
ปูนจะหมดแล้วปูนจะหมดกำลังผสมอยู่
เร็วๆ
โอ้ทำไม
ปู่มุนีบอกว่าบอกช่างตั้มยิ้มบ้างอย่าเคร่งเครียด
ไม่เขียนไม่ได้ตอนนี้ร้อนมาก ไปดูการผสมปูนของ น้องคุณนะ
ดูวิธีผสมปูนของช่างซุนนะคะ วิธีผสมปูนของที่จะไป ปูกระเบื้องนะคะนี่ค่ะ ช่างตั้มขยันจังเลย
เพื่อน
โอ้จะให้หนูใส่เจ็ดสีเหมือนไทยบ้านนอกบอกหนูก็อยากมีชุดสวยๆใส่นำเด้อ
สวัสดีนะครับผม
<laughs> ไอ้ยะ โอ้โหนี่คือวิธีการผสมปูนนะ ดู ไม่เคยเห็นนะ
โอเคสวัสดีครับ
โอ้เหมือนการทำขนมเลย โอ้ มาทำไหนขอทำหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวงานเต็มเลย
งานเร่งอยู่อย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวน
โอ้ ยเนาะ ค่อยก็อยากเล่นคือกัน
มันตกแล้วเรียบร้อยไปได้เลย
บ่แม่นหมายมันเห็ดจังสี่นะนี่ โอ้เป็นการตีแป้งปูน
บอกน้องเบลล่าให้ทำ
นะคะ นึกถึงที่ตีไข่ เหมือนตีไข่เลยนะคะ FC เนี่ยค่ะ
ตั้งใจจะขึ้นไป
ปูเห็นก็ตีไข่ไปปูตอนนี้ก็ตีปูอยู่
ที่ตึงเนี่ย เรื่องนี้เองแล้ว
ตีปูนอยู่นะตอนนี้
ไม่ใช่งานละ เฮ็ดอีหยังใช่ไหมครับ
จ้าพี่สุนีสวัสดีค่ะ
ภาษาไทยเฮ็ดอยู่
นี่เห็นไหมนี่
ยอดละ
สบายเลยนะคะ ยุคใหม่ มันเหมือนกับที่ตีไข่นั่นแหละ
2 นาทีผ่านไป
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เหมือนเลยแหละ นี่นะคะ
จริงๆเราเอาอันนั้นก็ได้ใช่ไหมอัน ตีไข่นะแม่
โอ้มันเหนียวมันเหนียวอันนี้มันเหนียวมันไม่เหมือนไข่ เออ เขาบอกว่ารู้จักประยุกต์ใช้นะ บอกผสมปูนไม่ทันคุณตั้มแล้วเนาะใช่ค่ะ ไม่ทันคุณตั้มแล้วนะคะคุณตั้มเขาปูไปถึงนู่นแล้ว นะคะ
เป็นเครื่องปรับ ระดับเลเซอร์ปรับระดับ นะคะ
นี่นะคะ
ถ้ามันไม่ได้ระดับมันก็จะร้องติ๊ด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 
อืม
ถ้าไม่ได้ระดับมันก็จะบอกว่า ให้ค่อยปูร้องทั้งวันน่ะ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้มันจะบอกว่า
ปูนกาวมันเหนียวใช่ค่ะปูนกาวมันเหนียว
สวัสดีสวัสดีคุณของปอนนมีแล้วกันนะครับเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์ตอบกันเข้ามาได้เลยครับผม
มันเหนียวจริงๆนะคะต้องแบบปั่นแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ
ช่วยคุณดาวเล่นนะครับน้องปานน้องเบนได้นะครับตอบเข้ามากันได้เลยครับ
นี่นะคะ ทางนู้นก็ปูนะคะปูแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้ระดับมันก็จะร้องนะคะ เพราะว่ามีเครื่องวัดหนึ่งตัวสีเขียว
ข่อยสิเอา FC ไปคุยอยู่พุ่น
นะคะนี่เด้อพี่น้อง
อหย่างปิกปิกมาอีกแล้ว อิ่มแล้วจ้า
คือตีแล้วเนียนเลยนะ
โอ้ยดันดัน3,000 ไลค์ค่ะ
ตีแล้วเนียนเลยค่ะ FC เนี่ย
สวัสดีคุณละไมคุณปาดับ
เนียนเรียบร้อยแล้ว วิธีการล้างนะวิธีการล้างเรียบร้อย
นะคะคุณน้องดาวนะคะ
ของเล่นใหม่ ของเล่นใหม่นะคะ
ค่ะจาก คุณรัฐเดชนะคะ จาก
ครับ
อยากเล่น
สงขลานะคะขอบพระคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
FC บอกว่าคุณพอลลี่ผอมลงค่ะ
อุ้ยไม่จริงหรอก
อุ้ยไม่จริงไม่จริงไม่
ไหนไหนไหนครับไหนครับ
จริงนะ
จริง
ผู้ใดว่าเหรอผู้ใดเบ้า
ผู้ใดเบ้า
อ่านเอานี่ผู้ใดนี่
บอมาแมนมาแมนเชื่อคอยเชื่อคอยคอยดูด้วยตาตรงนี้เลยคอย
แต่ค่อยก็ยังว่าแกผอมลงเลยนะคะ ผอมลงพริก สอนนะคะ
สารภาพว่าน้ำหนักค่อยขึ้น
เออ
<laughs> น้ำหนัก
จาก68ตอนนี้70แล้วนะคะ
แล้วคอยก็ไม่ได้พร้อมเด้อคอยนะ
ต้องถามช่างตั้ม
<laughs> ไม่ผอมใช่ไหมครับของให้พอกันกับผม
บ้าน
เฮ้ย
ยิ่งจากเมื่อก่อนไอ้ก่อนมาเนี่ย 90
คอยไม่ได้เหมือนเจ้าเจ้าอ้วนกว่าคอยเจ้าอย่ามาเอาสินะน้องน้องน้องต้นฮะคอยนะพร้อมกว่าเจ้าอีก
อุ้ยเหมือน ตอนแรกผมหนัก94ขึ้นตอนนี้อยู่นี่96แล้ว จริง
ขึ้นมาก็100 โลแล้วล่ะ
โอ้ยเมื่อก่อนอ้วนกว่านี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพี่น้องนะค่อยเก็บขากล้องก่อนเด้อ มาบัดนี้
ตอนนี้ 1,278 ไลค์แล้วนะคะโอ้ขอบคุณมากค่ะ
ช่างตั้มก็กำลัง เกลี่ยปูนให้เสมอกันนะครับ เพื่อที่จะเท เพื่อที่จะปูพื้นกระเบื้องนะครับนี่ครับ
เบิ่งกางเกงขาด เบิ่งกางเกงช่างตั้มขาด โอ้ย 15 นาที อัดคลิป ขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ เออ ขออนุญาตลงคลิป มาเป็น มาเป็น มาเฮ็ดให้แน่ เร็วๆ มาซอยแล้ว